30เนาะอันนี้ของที่ไหนจ๊ะ
ของชุมพรค่ะ
อ๋อของชุมพรเดียวก็มีนะครับเพื่อนๆอันนี้โลละ100นี่จ้ะ เนาะ
มันเงียบมาก
<laughs> วันจันทร์เนาะธรรมดาทุกที่ครับวันจันทร์อ๋อนู่นนะครับนี่เฮียโต้งของตัวเป็นๆเลยนะครับผมนี่ขายดีสุดแล้วครับผม นี่แกะแพ็คแกะเป็นแพ็คๆนะขอบคุณมากครับเฮียครับขายดีๆครับผมเฮียโต้งจันทบุรีนะครับผมครับผมจะ เป็นโลนะนี่เนาะ เนี่ย100 110 บาทจะไซส์ เนี่ยอะไรเล็กมาหน่อยอะ เท่ากันเหรอ120เหรอ ชุมพรนี่ครับหลังสวน มันจะหวานมันนะครับเฮียสันติ เนี่ย75 บาทAB นะ สวยๆครับผม นี่110 บาทเนาะไซส์ใหญ่หน่อย
ใช่110 บาทมีสาม
จ้ะสามแถวนี้110 บาทนะครับ ไซส์ก็จะประมาณ2 ท่านจะเป็นรถ เปิดท้ายจากสวนมาเองนะครับผม วันนี้มีอยู่4คันนะครับตรงนู้นอีกคันหนึ่งนะครับผม สวัสดีครับอยู่กับช่องลุงน้อย channel นะครับวันนี้ลุงน้อยอยู่ที่ตลาดไทนะครับ อาคารฤดูกาลนะครับผมเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมา อัปเดตราคาทุเรียนนะครับผม ซอย 17 นะครับอาคารฤดูกาลตลาดไทนะครับผมวันนี้วันที่ 7 ตุลาคม 2567 นะครับช่วงนี้บ่ายโมงกับ19 นาทีนะครับ ไปชมนะครับช่วงบ่ายครับผม ครับเนี่ยครับตลาดทุเรียนนะครับซอย 17 นะครับผม ลานฤดูกาลนะครับตลาดไทช่วงเวลาตอนนี้บ่ายโมงกับ20 นาทีนะครับผมเดี๋ยวน้อยพาเดินชมนะครับผม ตอนนี้ทุเรียนก็ น้อยนะ ขายปลีกนะครับตรงนี้ขายปลีกด้านหน้าจะขายปลีกนะครับ วันนี้วันจันทร์นะคนก็จะน้อยๆหน่อย ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์คนก็จะเยอะเนาะเสาร์อาทิตย์คนเยอะไหม วันอาทิตย์เนาะเมื่อวานไม่ได้มา วันนี้ก็จะเงียบๆหน่อยเนาะนี่ขายปลีกทุเรียน เดี๋ยวมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมดูนะครับผม โล330เนาะอันนี้ของที่ไหนจ๊ะ
ของชุมพรค่ะ
อ๋อของชุมพร โลละ130 บาทนะครับผม หมอนทองชุมพรนะครับผมนี่120เนาะ เงียบบ้างวันนี้ เงียบนะ
เงียบวันนี้เงียบ
แต่วันนี้จะเงียบหน่อยวันจันทร์
เสาร์อาทิตย์
วันเสาร์อาทิตย์ขายดีเนาะ
เยอะ
จ้ะก่อนจะมาไม่ได้มาติดธุระ <laughs> เดี๋ยวมาถ่ายวันจันทร์ให้ดูแล้วกัน มาได้นะไม่ต้องเบียดใครนะวันนี้วันจันทร์วันที่ 7นะเสาร์อาทิตย์เยอะแน่นอนเพราะว่าคนมา ซื้อของอย่างอื่นแล้วก็มาหาทุเรียนกินนะครับผม นี่ครับมันมี130นะ มาชมบรรยากาศวันจันทร์นะครับช่วงบ่ายๆนะ มาได้นะครับมาอุดหนุนนะครับผมตอนนี้ไม่แพงนะทุเรียนนะ130 บาท เนี่ยปอกให้จีดให้นะจีดให้อย่างเดียวเนาะ โอเคด้านหลังก็มีนะครับผม ช่วงนี้ทุเรียนไม่ค่อยมีเนาะ
น้อยลง
น้อยแล้วถ้ามาใหม่อยู่เมื่อไหร่ไม่รู้ทุเรียน
มาใหม่เหรอ
ปีหน้า
มันมีทุกวันเลย
จะมาเรื่อยๆอยู่ใช่ไหม
มันมีตลอดแต่มันน้อยหน่อย
มีน้อยหน่อยเนาะ ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะหน่อยเพราะว่าลูกค้าเขาเยอะ ตอนนี้ก็มีกินอยู่มีเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้โลเท่าไหร่อย่างนั้น อ๋ออันนี้ขายปลีกใช่ไหม130 บาท เอามา ขายยกเข่ง โอเคเนี่ย โอเคขอบคุณมาก <laughs> ครับผมเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดู โปรโมทให้ด้วยแหละตลาดไท ลุงน้อย channel เนี่ยทำคลิปอยู่นี่แหละครับผม โอเคขอบคุณมากครับผม นี่จ้ะในช่วงบ่ายๆนะบรรยากาศก็จะ เงียบนิดนึงนะครับเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะนะวันนี้วันจันทร์วันที่ 7 ตุลาคม 2567 นะ จะมาชมบรรยากาศอัปเดตให้ดูนะครับผม นี่วันจันทร์ก็จะเงียบๆหน่อยเนี่ย140 บาทลูกใหญ่หน่อยไซส์ก็จะประมาณ 2-3 โล ขออนุญาตนะ <laughs> นี่130 บาทครับผมเกรด A นั่นแหละครับผม ไซส์นี่น่าจะ5 โลได้มั้งพี่ นี่ทุเรียน ของชุมพรนะชุมพรไหมเนี่ยของชุมพรไหม ของชุมพรไซส์นี่กี่กิโล
ลูกหนึ่งประมาณ5 โล
อันนี้5 โลนู่นล่ะ
อันนี้ก็ลูกหนึ่งประมาณ4 โล 3 โล
4 โล 3 โล 4 โลเนาะ140อันนี้ลูกไซส์ใหญ่แน่5 โล นี่ประมาณ 4-5 โล นี่120ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย อันนี้น่าจะ6 โลขึ้นนะเนี่ย นี่จ้ะมาได้นะครับผม อยู่ปากซอยเนี่ยครับผมปากซอย นี่จ้ะ บรรยากาศก็จะเงียบเงียบเหงานะครับวันจันทร์นะทุกที่เลยทุกที่เงียบ ลุงน้อยยังขายเงียบเลยครับผม เนี่ยหมอนทองโลละ100นะครับผมอันนี้แกะให้ปอกให้เนาะ กรีดให้อย่างเดียวเนาะ นี่จ้ะ100 เดียวก็มีนะครับเพื่อนๆอันนี้โลละ100นี่จ้ะ นี่100มาได้นะครับ อันนี้โล130กินได้เลยใช่ไหม นี่โลละ100อันนี้กรีดให้อย่างเดียวด้วยไง
จ้า
กรีดเป็นลูกๆเนาะ วันนี้เงียบเนาะ
เขาได้เงียบมาก วันจันทร์
<laughs> วันจันทร์เนาะธรรมดาทุกที่ครับวันจันทร์เสาร์อาทิตย์ขายดี
เสาร์อาทิตย์ก็พอได้หน่อย
ถ้าดีคนจะเยอะหน่อยถ้าเสาร์อาทิตย์อ่ะ โอเค <laughs> นี่มาได้นะมาอุดหนุนได้นะครับวันธรรมดาก็มานะได้นะครับผมมาซื้อลูก อุดหนุนนะครับผมนี่ครับตลาดไทนะครับลานฤดูกาล ตลาดฤดูกาลนะครับ อันนี้ มีตั้งแต่ซอย 17นะครับแล้วก็ถึงซอย 21นั่นแหละครับผมแต่ว่าก็จะ มีของไม่เยอะนะครับมันไม่ใช่ฤดูนะครับนอกฤดูอยู่ นี่จ้ะก็มาแกะมาชิมได้นะครับ เดี๋ยวน้อยก็จะเดินไปท้ายซอยนะครับผม นี่จ้ะ นี่ร้านเฮียโต้งนะครับผม ครับ ขออนุญาตนะครับเฮีย ร้านเฮียโต้ง คนไหนเฮียโต้ง เฮียโต้ง <laughs> อ๋อนู่นนะครับนี่เฮียโต้งของตัวเป็นๆเลยนะครับผม นี่จ้ะเฮียโต้งครับผม นี่จ้ะ นี่ร้านดังนะครับผมเฮียโต้งนะครับผมจันทบุรีมาได้นะครับร้านปากซอยนะครับตอนนี้อยู่ปากซอย19นะครับผม วันนี้จะ
ออกรายการเวิร์กพอยต์ช่อง 7
โอ้เหรอ เฮียคนดังนะเนี่ย
ครับผม
นู่น ร้านดังร้านเด็ดเลยนะครับผม โอ้ เดี๋ยววันนี้ออกรายการลุงน้อย channel มั้ง <laughs> มาได้นะครับผมนี่คนดังตลาดไทใช่ไหมครับเฮียนี่เป็นไงเฮียขายดีไหม
ดีมากเลยครับ
ดีมากนะเสาร์อาทิตย์ขายดีกว่านี้อีก
ครับ
ครับผม ช่วงนี้น้อยนะของน้อยอยู่
น้อยแต่เรามีของเยอะเราทุกวัน
มี เรื่อยๆนะครับ
หกล้อบ้างรถเล็กบ้าง
ครับผม
นี่ไม่มีขาดเรามีของทั้งปีครับ
อ๋อมีของทั้งปี
ให้ลูกค้าแบบขายมีกำไรตลอด
ครับผม จ้ะ
เราราคาขายไม่แพงครับ
ครับผมอันนี้มาจากจันทร์เลยใช่ไหมเฮีย
อันนี้มาจากภาคใต้ครับ
อ๋อภาคใต้มี
แต่อยู่ที่เราส่งวันหนึ่ง 500 แพ็ค
อ๋อ
600 แพ็ค
อ๋อนี่ครับผมไป
เก็บวันละ500-600 แพ็ค
ครับผม
น้องแบบ
500 แพ็ค นี่มาเลยนะครับผมร้านเฮียโต้งจันทบุรีนะครับผมปากซอย19นี่ครับผม นี่มาได้นะตอนนี้คึกคัก ร้านไหนเงียบมีเฮียโต้งนี่ขายดีสุดแล้วครับผม นี่แกะแพ็ค แกะเป็นแพ็คๆแล้วครับผม130 140มีนะครับเนื้อดีๆนะ มีตลอดทั้งปีนะครับเฮียโต้งครับผมมาได้ครับผมตลาดไทนะ นี่จ้ะ ไป นี่ตรงนี้แกะแพ็คได้นะครับผมเป็นลูกๆได้เนาะอย่างนี้โลเท่าไหร่คะ
โลละ90ไข่ปีกค่ะ
อ๋อ90 บาท แล้วก็ไปแกะแพ็คใช่ไหม ขายเป็นลูกก็โล90 บาทครับผม โอเคครับผมไป เฮียโต้งจันทบุรีนะครับเจ๊เม มีทั้งปีนะครับผมเฮียโต้งนี่ครับผม นี่จ้ะ เดี๋ยวชมบรรยากาศนะครับ
ลูกเดียวนั่นแหละหัว
เฮียขอบคุณมากครับเฮียครับขายดีๆครับผมเฮียโต้งจันทบุรีนะครับผมครับผม
คุณนะครับของจริงครับ
นี่ของจริงนะครับ
เราจากนี่ถึงนี่นะครับ
โอ้นู่น ขายล็อกเลยเฮียเหมาหมดเลยนู่น ร้านยาวเป็นกิโลนะครับ ร้านยาวเป็นกิโล <laughs> นี่ของจริงนะครับผม นี่85นี่ครับ <laughs> นี่ครับผม95มีนะครับผม นี่ร้านเฮียโต้ง มาได้ครับขายดีขายดีครับผมไปลุงน้อยพาเดิน ไปด้านหลังเลยนะครับผมด้านหลังจะเป็นรถมาจากสวนนะครับรถกระบะเปิดท้ายนะ ตอนนี้ก็มีปะปายนะครับผม ก็มีทุกร้านนะของมีเรื่อยๆแต่ไม่เยอะนะครับ ราคาก็จะสูงนิดนึงนะครับผมเพราะว่าของมีน้อยนะครับผม นี่จ้ะ ลุงน้อยชมพาชมบรรยากาศนะ ดูราคาว่าตอนนี้มีทุเรียนอยู่นะครับผมแต่ราคาก็จะสูงนิดนึง นี่จ้ะ ตั้งแต่ซอย 17 ถึงซอย 21 นะครับ นี่จ้ะมีกับทุกร้านนะครับ ช่วงนี้ช่วงบ่ายของก็จะน้อยนะครับ ไปลุงน้อยเดินลัดซอยนี้ครับ ไป เดี๋ยวจะทะลุซอยสายซอยเลยครับผม นี่จ้ะก็มีอยู่นะครับ อ๋อขออนุญาตนะครับ ร้านพิมพ์แอนเจนะครับ นี่มีทุเรียนอยู่นะครับไซส์เล็กๆก็มีนะขออนุญาตนะครับ โลเท่าไหร่จ๊ะ ไซส์เล็ก110 บาท ของที่ไหน ของที่ไหนจ๊ะ อ๋อชุมพรชุมพรเนื้อดีอยู่ ลูกเขาจะแบบนี้แหละชุมพรผมเคยขายอยู่110 บาท อันนี้100 เดียว อันนี้ไซส์น่าจะ เป็นโลนะเนี่ยเนาะ เนี่ย100 110 บาทจะไซส์มาหน่อย2 โล 2 โลถึง2 โลครึ่งนะครับผม เนี่ยตรงกลางซอย10 20นะครับผม ร้านพิมพ์แอนเจนะครับนี่ครับบรรยากาศนะครับช่วงบ่ายนะ มาได้นะครับช่วงบ่ายบ่ายโมงกับอีกครึ่งชั่วโมงนะครับบ่ายโมงครึ่งนะ ไปต่อนะครับผมขอบคุณครับ ลุงน้อยพาชมบรรยากาศนะครับ ตอนนี้จะ คนจะน้อยๆนะครับไม่ค่อยคึกคักนะแต่ของมีตลอดนะครับเฮียยุทธเจสานะครับ นี่มีเรือทุเรียนสุกหามท้ายรถครับผม <laughs> อนุญาตนะครับ ขอชมหน่อยนะ
ครับ
ครับอนุญาตครับผมทุเรียน หมอนทองครับผม สุกหามของที่ไหนครับนี่
หลังสวนครับ
หลังสวนชุมพรเนาะอ๋อตอนนี้ชุมพรออกก่อนเขาใช่ไหมชุมพรออกก่อนโลเท่าไหร่ล่ะสอบถามหน่อย
อันนี้115ครับ
อันนี้115ฝั่งนู้นล่ะ
อันนี้120ครับ
อ๋อ120เนี่ยอะไรเรียกมาหน่อยอะ เท่ากันเหรอ120เหรอ120อ๋อ120นะครับผม ไซส์นี้ก็ประมาณนู่นนะ3 โลแล้วเนาะ3 โลได้ไหมไซส์นี้3 โลเนาะ120นี่จ้ะเนื้อดีๆนะ ชุมพรนี่ครับหลังสวน มันจะหวานมันนะครับเนื้อแต่เนื้อไม่ค่อยเหลืองมากแต่หวานมันนะ ของหลังสวนชุมพรทุเรียนสุกหามท้ายรถนะครับ สุกท้ายรถเลยนะ นี่ครับร้านเฮียยุทธเจสาระยอง โอเคครับผมขอบคุณมากครับ <laughs> ขอชมบรรยากาศ นี่ ช่วงบ่ายๆก็ท้ายซอยแล้วนะครับผมลุงน้อยก็มาถึงท้ายซอยแล้วครับร้านเฮียสันติ 75 บาท ลูกใหญ่ๆเลยนะ นี่จ้ะ มาได้เลยนะครับทุเรียน <laughs> ขออนุญาตนะครับ ถ่ายได้ไหม ถ่ายได้เนาะ
ถ่ายเจ้าของไว้เลย
นี่เจ้าของ
ช่องอะไรอ่ะ
<laughs> ช่องลุงน้อย channel
อ๋อ channel
ครับผม
ครับ
ครับผมนี่ร้านเฮียเหรอ
นี่
ร้านเฮียสันติ
ครับผม
ครับผมจริงๆมันเป็นเลยนะ
มีทั้งปีครับผม
<laughs> มีตลอดเลยเหรอครับ
มีตลอดครับ
ครับผมอยู่ท้ายซอย
ของผมทำตะวายด้วยครับ
มีทั้งปีเนาะ
ใช่ครับ
ครับผม ขายดีไหมเฮียช่วงเนี้ย
ก็ตรงนี้ก็พอขายได้
พอขายได้เนาะ
ครับ
ของมันไม่เยอะแต่ว่ามันมีตลอดเนาะ
มีตลอดครับ
มีตลอดครับ
มันช่วงนี้จะเข้าหน้าสวายแล้วครับ
น่าถวาย
ครับ
เอาได้ราคาเนาะ
ครับ
ครับผม แต่มีทั้งปีก็ได้ขายทั้งปี
ได้ขายทั้งปีครับ
ของมาจากไหนครับเนี่ย
ของมาจากชุมพรครับ
ชุมพรอ๋อเรามีของป้อนตลอดเนาะ
ใช่ครับ
มีของตลอด ชุมพร แล้วก็มาต่อไปก็เป็นนคร
นครชุมพรมีหมด
มีหมดเนาะ
ครับ
อ๋อเรา รับซื้อได้มีลงด้วยเหรอเฮีย มีลง
ไม่ผมทำตลาดอย่างเดียวครับไม่
อ๋อทำตลาด
ได้แพ็ค
อ๋อครับผม โอเคมีตลอดนะครับทั้งปีนะครับร้านเฮียสันติเนาะ
ครับ
โอเคขอบคุณมากครับเฮีย
นี่เนื้อมัน
<laughs> มีเนื้อขอชมหน่อย
เนื้อร้านก็คือ
นี่อ๋ออันนี้เฮียตัวเนื้อเนาะ โอ้เนื้อเหลืองดีจังเลยเนี่ย
ชิมได้ครับลอง
อ๋อไม่เป็นไรครับผม ครับผมเนื้อดีจังเลยเนาะ
ครับ
เหลืองเลยอันนี้ของที่ไหนนะชุมพร
ชุมพรครับ
เนื้อดีมากเลยไซส์นี้กี่ กิโลครับเนี่ย
ประมาณ4 โล
4 โลโลเท่าไหร่ครับเนี่ย
3 โล กิโลตอนนี้ผมขายอยู่ 110 บาท
100 เดียว 110 บาทอ๋อเนื้อดีมากเลยนะ
ครับ
โอ้นี่สุกท้ายรถหรือเปล่า
ใช่สุดท้ายรถ
อ๋อใส่รถเนาะมันแก่เนาะมันแก่จัดมันเลยเหลืองเนาะ
จัดครับ
ครับ
ส่ง AB เลยครับนี่
AB นะ สวยๆครับผม นี่แหละ
ใช่ใช่
110 บาทนะครับผม
ครับ
จ้ะ ครับผม โอเค ฝั่งโน้นนะเฮียนี่เท่าไหร่ครับ
ตรงโน้นมีหลายราคาครับ
นี่จ้ะ
อันนี้
อันนี้เท่าไหร่ครับ
100ครับ
100เนาะร้อยถ้วน
อันนี้110 บาท
110 บาทก็มี110 บาทเนาะในราคาสองราคา มี110 บาทเนาะไซส์ใหญ่หน่อย
ใช่110 บาทมีสามแถว
จ้ะสามแถวนี้110 บาทนะครับ ไซส์ก็จะประมาณ 2-3 โลนะเนาะ
ใช่ใช่
ไซส์ประมาณ3 โลเนื้อดีนะครับของชุมพรตัวนี้
ของชุมพรครับ
ชุมพรอร่อยหวานมันดี เนื้อดีเมื่อกี้แก่จัดเลย โอเคมีทั้งปีนะครับร้านเฮีย สันตินะครับผม ตลาดฤดูกาล ตลาดซอย10 20เนาะซอย
แล้วผมจะเข้าไปดูช่องพี่
ช่อ
ไป
งผมก็ติดตามไว้เลยครับช่องลุงน้อย channel โอเคครับผมตอนนี้ลุงน้อยมาอยู่ที่ท้ายซอย20แล้วนะครับผมเนี่ยครับร้านเฮียสันตินะครับผมอยู่ท้ายซอยนะครับผมแล้วตรงนี้ก็จะเป็น ตรงจอดรถ เปิดขายนะครับรถ กระบะนะครับแต่ว่าตอนนี้มัน มีไม่กี่คันประมาณ 3-4 คันเนี่ยครับผมท้ายซอยนะ อย่างน้อยพาชมนะ <laughs> ขออนุญาตนะครับ
เขาทำอะไร
ถ่ายได้ไหม ถ่าย YouTube <laughs> เนี่ยทำสิง
ทำอะไรอ่ะ ก็คนขี้เหร่เรา
โอ้ยสวย ถ่ายแล้วสวยเนี่ย
น้องเอากี่เข่งเอามาคุยกับ
ขอดูสินค้าเลย นี่ถ้ำสิงห์บุรีเนาะ ถ้ำสิงห์สิงห์บุรีโอเคครับนี่ก็อยู่ท้ายซอยแล้วนะครับซอย18นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถ เปิดท้ายจากสวนมาเองนะครับผม วันนี้มีอยู่4คันนะครับตรงนู้นอีกคันหนึ่งนะครับผม เนี่ยลูกใหญ่ๆนะครับมาสอบถามนะครับผม นี่ครับโอเคครับน้อยก็พาชมหมดแล้วนะครับผม นี่ครับผม น้อยก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับอยู่ท้ายซอย18นะครับร้านขวัญชัยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับลุงน้อยนะครับผม เจอกันคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ